คนที่ทำงานประจำคนที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับอันนี้ก็มีความเสี่ยงเพราะว่าโควิดโดนให้จ้างออกลดเงินเดือนลดวันทำงานแต่ว่ารายจ่ายพวกเขาไม่ได้ลดลงเลยนะครับจะให้เอารายได้ที่ลดลงแล้วจ่ายเท่าเดิมก็คงไม่ไหวผมว่าทางออกที่ดีสำหรับ คนทั่วไปหรือคนไทยเนี่ยครับคือการเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองหาทางเลือกใหม่ เพราะโลกตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับเรามีเทคโนโลยีเรามีแพลตฟอร์มเรามีหลาย ๆ อย่างที่คอยสนับสนุนให้คนเนี่ยสามารถหารายได้ที่ดีกว่าเดิมของเราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ของเราไม่ใช่ MLM นะครับของเราเป็นการขายชั้นเดียวปกติเลยเหมือนคุณเข้ามาขายของตามปกติและการที่คุณจะเข้ามาเป็นคนขายของกับทาง Getfin นะครับจะต้องมีการยืนยันตัวตนคุณเองเนี่ยแค่ทำการขายอย่างเดียวไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของสินค้าไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องการส่งไม่ต้องแพ็คเองไม่ต้องส่งเอง ไม่มีต้นทุนนะครับนี่คือวิธีการใหม่นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ จริงๆแล้วผมก็นอกจากก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารเนี่ยครับเราก็เคยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อน นะครับแล้วก็ รู้เกี่ยวกับว่าเราต้องทำงานในแผนกไหนมีในบริษัทเนี่ยมีแผนกไหนทำงานกันยังไงบ้างแล้วก็ออกมาเปิดเป็นธุรกิจของตัวเองนะครับหลังจากออกมาเป็นธุรกิจตัวเองแล้วเราก็เริ่มขยายสาขาแล้วก็เริ่มที่จะออกมาทำเป็น Product ของตัวเองแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ครับก็เลยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวแทนจำหน่ายสินค้าเนี่ยครับว่าเขาต้องการอะไรยังไงบ้างรวมถึงตัวเราเองเนี่ยเป็นพ่อค้าคนหนึ่งเหมือนกันเราก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของการที่เราต้องประกอบกิจการเราต้องเจออะไรบ้างมีคอสมีต้นทุนอะไรยังไงบ้างก่อนที่เราจะทำสินค้าอันหนึ่งเราก็ต้องมีการลงทุนละเราต้องลงทุนเราต้องสั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวน volume มากๆเพื่อให้เราได้ราคาที่ถูกลงเวลาไปจำหน่ายจะได้กำไรมากขึ้นนะครับเวลาที่เราสั่งของเยอะๆมันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงถ้าเราขายไม่ได้เราก็ต้องรับสต็อกนั้นถ้าเราขายได้ในวันนั้นถ้ายังไม่มีคู่แข่งเราก็จะขายดีแต่วันหนึ่งถ้ามีคู่แข่งมาแล้วเราก็ต้องแข่งขันตัดราคากันจนสุดท้ายเนี่ยถ้าฟันราคากันไปมาสุดท้ายก็ไม่ได้กำไรแล้วก็กลายเป็นขาดทุน เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าในยุคเศรษฐกิจหรือว่าในยุคโควิดที่ผ่านมาโอ้คนไทยเนี่ยบอบช้ำกันมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานก็เช่นเดียวกันครับบางคนทำงานอยู่โดน lay off ออกมาออกจากงานกระทันหัน มันเกิดความเสี่ยงมากมายนะครับหรือว่าความไม่แน่นอนในชีวิตบางคนมีเงินก้อนสุดท้ายอยากจะลงทุนทำอะไรบางทีไม่กล้านะครับแล้วก็เราเข้าใจดีบางคนโดนลดเงินเดือนบางคนขายของอยู่ขายไม่ได้เหมือนอย่างที่เคยขาย มันแย่ไปซะหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ เราก็หาวิธีที่เอ๊ะเราจะทำยังไงเราถึงจะช่วยคนเหล่านี้เขาได้ ก็เลยหาวิธีครับจากสิ่งที่เราเคยทำมาทั้งหมดเอามารวบรวมความรู้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาทำเป็นแพลตฟอร์ม Getfin ขึ้นมา Getfin เนี่ยเปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งละกัน ที่เราไปคัดสรรสินค้าแบรนด์ชั้นนำตอนนี้เรามีกว่า 800 แบรนด์เลย เข้ามาที่ Getfin ให้กับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่อยากจะมีรายได้ หรืออยากจะขายของโดยที่ไม่ต้องลงทุนเนี่ยครับเข้ามาเลือกสินค้าใน Getfin กว่า 800 แบรนด์ดังเนี่ยไปทำการขายในช่องทางที่ตัวเองถนัดโซเชียลที่คุณมี เช่นแชร์ไปที่ Facebook แชร์ไปที่ Line นะครับหรือแชร์ไปที่TikTok YouTube ใดๆก็ได้นะครับเวลาที่มีเพื่อนของคุณเห็นเข้ามาเขาคลิกลิงก์นั้นเข้ามาครับทำการซื้อสินค้า เจ้าของแบรนด์เนี่ยจะส่งสินค้าไปยังลูกค้าปลายทาง คุณเองเนี่ยแค่ทำการขายอย่างเดียว ไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของสินค้า ไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องการส่ง ไม่ต้องแพ็คเอง ไม่ต้องส่งเอง ไม่มีต้นทุนนะครับนี่คือวิธีการใหม่นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ นะครับที่ Getfin เนี่ยนำมา เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ มีแพลตฟอร์มรวบรวมแบรนด์สินค้าให้หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว เชื่อมระบบการขนส่ง เชื่อมระบบการชำระเงิน ลูกค้าเองก็สามารถชำระเงินผ่านตัวแอปพลิเคชันโอนเงินได้นะครับ จะรูดบัตรเครดิตก็ได้ จะผ่อนชำระก็ทำได้ ได้หลากหลายวิธีการนะครับสำหรับคนที่เข้ามาขายของใน Getfin นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าสินค้าชิ้นไหนเนี่ยให้ cashback เท่าไหร่ ดูที่หน้าสินค้านั้นได้เลยครับ สินค้าชิ้นนี้ให้ 20%ชิ้นนี้ให้ 30%ชิ้นนี้ให้ 50%เท่ากับว่าถ้าสินค้าราคา 1,000 บาท คุณขายได้ คุณก็ได้ 500 บาทเลยทีเดียวต่อหนึ่งสินค้า ถ้าวันหนึ่งคุณขายได้สัก 2 ชิ้น 3 ชิ้น คุณก็คูณไป สมมติวันละ1,000 2,000 เดือนหนึ่งคุณก็ได้ 60,000 ละ แล้วถ้าคุณขายแล้วคุณพัฒนาฝีมือฝึกฝนไปเรื่อยๆ จาก 2 ชิ้น 3 ชิ้น กลายเป็นวันละ 10 ชิ้น 20 ชิ้น รายได้ก็เป็นหลักแสนหลักล้านได้เช่นเดียวกันครับ วิธีการเลือกสินค้าที่จะมาลงในแพลตฟอร์มของ Getfin นะครับ เราเลือกสินค้าที่ 1 เลยต้องมีพพ20 นะครับ แล้วก็ ทำการตลาดมาแล้วสักระยะหนึ่งมีความน่าเชื่อถือ เป็นเจ้าของแบรนด์เท่านั้น เพื่อต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าแท้ที่ส่งตรงจากแบรนด์เท่านั้นนะครับ แล้วก็แบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยก็ต้องเป็นสินค้าคุณภาพ ที่ทาง Getfin ก็มองว่าเหมาะกับคนที่ขายของออนไลน์ ขายง่ายขายคล่อง ตอนนี้นะครับ Getfin ก็มีแบรนด์สินค้าเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วก็เข้ามาเป็นจำนวนมากแล้ว ตอนนี้เรามีกว่า 20,000 รายการ แล้วก็มีหลากหลายหมวดหมู่ด้วยนะครับ แต่ละหมวดหมู่ตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มจำนวนสินค้าเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆ แล้วเราก็คาดหวังว่า Getfin เนี่ยจะมีหมวดหมู่ครบทุกหมวดหมู่ ผู้ซื้อก็ได้เข้ามาซื้อสินค้าใน Getfin ได้หลากหลาย ผู้ขายก็สามารถหยิบจับสินค้าเหล่านี้ไปทำการตลาดไปขายได้ตามความถนัดของตัวเองเลยนะครับ บางคนถนัดเกี่ยวกับเรื่องของกีฬา ก็เข้าไปหมวดหมู่กีฬาทำการขายกีฬา บางคนถนัดเกี่ยวกับเรื่องความงาม ก็จะเข้าไปหมวดหมู่ความงาม ขายเครื่องสำอาง ขายอาหารเสริม บางคนชอบแฟชั่น ก็เข้าไปเลือกเสื้อผ้าไปทำการขาย เรามีครบทุกหมวดหมู่เลยครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต ของเราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ของเราไม่ใช่ MLM นะครับ ของเราเป็นการขายชั้นเดียวปกติเลย เหมือนคุณเข้ามาขายของตามปกติ และการที่คุณจะเข้ามาเป็นคนขายของกับทาง Getfin นะครับ จะต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับ โดยทางที่คุณต้องยื่นบัตรประชาชน book bank และทางเราทาง Getfin นะครับต้องตรวจสอบทุกคนที่มาขายของกับทาง Getfin ว่าคุณมีตัวตนจริง คุณเป็นคนขายของจริงๆนะ แล้วหลังจากนี้ไปเราจะ Verify ให้คุณเป็นนักขายของทาง Getfin ทำให้คุณเนี่ยไปขายของแล้วเกิดความน่าเชื่อถือ และหลังจากนั้นเนี่ยครับคุณจะต้องเข้ามาเพื่อศึกษา Getfin ว่า Getfin เนี่ยมีระบบมีเครื่องมืออะไรบ้าง เรามีบทเรียนให้พวกคุณเรียนฟรี ให้คนขายของที่ต้องการขายของแต่ไม่มีความรู้เลย ไม่เคยขายของเลย อยากจะมาเริ่มต้นขายของใน Getfin เราสอนตั้งแต่ขั้น basic จนถึงขั้นสูงสุดเลยครับ ผมว่า Getfin ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดของคนที่อยากจะมีรายได้ง่ายๆ จากการขายของออนไลน์ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวครับ